สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vlog One Day with คุณ รดาค่ะ ที่ตอนนี้คุณรดายังไม่มานะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกับคุณรดากันค่ะ เรื่องของเรื่องก็คืออยู่ดีคุณรดาเนี่ยเขาก็มาเสนอว่าเขาเนี่ยอยากทำ vlog เขาอยากแบบวันนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เขาเป็นคนพูดมาว่าเธออยาก vlog กับฉันไหมล่ะ วันนี้นะคะต้ามีภารกิจต้องไป ดูกระเบื้องกระแบ้แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์จุ๊บจิ๊บจ๊อบแจ๊บนะคะ วันนี้ก็คงอยู่กับระดาทั้งวันนะคะ ก็เลยจะมาให้ดูกันว่าหนึ่งวันเวลาอยู่กับระดาทำอะไรบ้าง แล้วมาลุ้นกันว่าระดาเนี่ยจะทำ vlog จนจบไหมเพราะว่านางอ่ะไม่ได้มีความอดทนสูงส่งในการที่จะแบบทำคลิปอะไรหรอกเด็กๆมันความอดทนมันสั้นอยู่แล้วใช่ปะเดี๋ยวมาดูว่าการขอร้องของนางเนี่ยนางจะทำได้ยันเต็มวันไหมดิฉันใส่แว่นทำไมอ๋อดิฉันไม่ได้แต่งหน้าค่ะ โอ้คิดมาก ใจค่ะเดี๋ยวไปเจอคุณระดากัน แล้วนะคะ เราก็เจอกับคุณ
ไม่ได้เอง
ให้ดู outfit อันนี้คือตั้งใจแต่งมาผมไหนขอโชว์ผมหน่อยเฮ้ยไปไหนต่อคุณทำหน้าที่พิธีกรด้วยเราเป็น vlog แล้วทำหน้าที่พิธีกรด้วย
ไม่รู้อ่ะแต่พี่ต้าเขาอยากไป
ตอนนี้เรามาซื้อของอันนี้นะคะ เป็นของกินคลีน แต่เราจะกินให้หมดภายในวันเดียว
เดียว
เสี้ยววินาทีก็เกินไป เดี๋ยวนี้เราจะไปเลือก สิ่งของต่างๆเข้าบ้านเข้าช่อง
วันนี้เยอะมากครับ
เดี๋ยว วันนี้เยอะมาก คุณจะอดทนไหวไหมก่อน
อดทนเอา
อดทนในการเดินช้อปปิ้ง วันนี้แผนของเรานะคะจะไป Chic Republic แล้วก็ Chic Republic แล้วก็ Chic Republic แล้วก็
อ๋อ
Chic Republic วนๆ
จริงเลยครับอีก
Republic วนๆ
แล้วก็ ผมจำร้านไม่ได้อะมันชื่อจุ๊กจึ๊กอะไรนะ
จูอะไรสักอย่างแหละจูไม่คลิปนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อย่างใดนะคะ มีแต่ดิฉันจ่ายตังค์ให้คุณระดาอย่างเดียว เมื่อเช้าเธอไม่กินข้าวเหรอ ทำไมนะ
คุณมาสายนัดกัน9:30มาเป็น10 โมง
เฮ้ยฉันขับรถมาไง
เหรอ
ตอนฉันขับรถฉันหลับตาด้วยเลย หลับไปทีเดียวพร้อมขับ เลยอาจจะช้าหน่อย ในฐานะที่วันนี้เธอเรียกฉันว่าคุณป้าชนิตา เธอจะไม่ได้ของอะไรแม้แต่บาทเดียว เธอเรียกสรรพนามผิดแล้ว
จะให้คุณแม่
อนนี่อนนี่อนนี่ แล้วอนนี่แล้ว
อันนี้
อนนี่แปลว่าพี่สาว เธอแนะนำซิว่าน้องของเธอชื่ออะไร
มิวกี้
มิกกี้นะคะ ส่วนน้องของดิฉันชื่อมันเผาจ้า
มันเผาอ่ะ
อ้าว โธ่ กามเอ้ยสองตัวนี้มาที่มายังไง
มีคนให้มาจริงๆมีญาติของมิกกี้กับมันเผาอยู่ที่บ้านนะ
อ๋อ ใครให้มา
ไม่รู้อ่ะ
มันมีต้นกำเนิดมาจากเขาเป็นตัวอะไรมาก่อน
มันเป็นแมวอ่ะ
ใครๆก็เห็นแล้วว่ามันเป็นแมวหมายถึงว่ามันเป็นตัวการ์ตูนที่ชื่ออะไรอะไรเงี้ย
ไม่มีตัวเลย
ก็คือทำขึ้นมาเฉยๆ
เขาคิดขึ้นมาเอง แมว
ชอบตัวไหนมากที่สุด
ชอบทั้งสองตัวเลยน่ารักก็เลยเอามา
ถ้าเรื่องน่ารักมันต้องฉันหรือเปล่า
เหรอ
นี่เราถึงแล้วนะ วันนี้ฉันจะช้อปปิ้งขั้นต่ำ3 ล้านอะ
พูดเลยนะ
ตอนนี้เรากำลังดูโซฟาอยู่
พี่ตาเอาวันนี้เลยไหม
ถ้ามันต่ำกว่าแสนฉันไม่ซื้อ
ทำไมอ่ะ
มันถูกไป เราต้องการดูโซฟาที่เหมือนจะเรียบแต่ไม่เรียบ
เป็นเนี้ย
ไซส์แบบนี้กำลังดีเหมือนกันอะ
เหรอ ขอดูราคาก่อน
ออฟฟิศไม่มีอย่างนี้ของเรามันสีดำเป็นหนังๆเธอไม่ชอบเหรออย่างนั้นอะ
ไม่ชอบ
เนี่ยตอนแรกฉันเล็งแบบนี้ไว้ฉันว่าโอเคเดี๋ยวมันธรรมดาไป ราคาถึงแสนไหม
ถึงแสนอยู่นะ
ไม่ถึง13,000สบายไหมบ้านฉันจะต้องอะไรนะ
หรู
เลิศหรูแต่ฉันว่าสีน้ำเงินน่ะก็สวยนะโอ้พออยู่ในกล้องคือสวยมาก เออสีเนี้ยสวยพี่แขก โอ้โหสีนี้ในกล้องคือดีเลยระดามานั่งเป็นโมเดลให้หน่อยดิดูเป็นคนแพง ทำไมนะตัวนี้มันทำไมนะ
เหมือนนั่งบนสวรรค์เลยอ่ะ
โอ้ยพ่อดูดิ
แต่ป้าชอบอ่ะอันนี้เหมือนนั่งบนสวรรค์เนี่ย
อันเนี้ย
ใช่
ดูเหมือนร้านขายของเก่าเหมือนกันนะสีเนี้ย
เออเหมือนแบบวินเทจอะ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่
โฟกอะ
เราได้ดูราคาก่อนเท่าไหร่
นั่งบนสวรรค์
อ้าวเขาขายแล้วปะเนี่ยขายแล้ว อันนี้ดู elegant นะอันนี้สวยนะเธอคิดเห็นยังไงกับอันนี้
นุ่มดี
นุ่มดี เราเจอโตเล่นบอร์ดเกมแล้ว
โอ้โห
ใครยก
ป๊า
ใครยก
ป๊าเองแหละ
มาถึงโซน luxury นะคะ เข้าแก๊ปกับของเราที่อยากจะได้ที่สุดฉันรู้สึกว่ามันคือ special ถูกไหมคะคนของเรามันจะธรรมดาได้ยังไง
ต้องค่ะ ธรรมดาบ้างก็ได้นะจ๊ะ
คุณคิดเห็นยังไงกับที่แรกคะ
รถ
ไม่ใช่หมายถึงเฟอร์นิเจอร์ดิคิดเห็นยังไง
ก็สวยดี
คิดว่าที่นี่เราจะฟันเลยไหม
ก็ฟันเลย
ดูมีโซฟาหลายตัวอยู่นะที่เธออยากได้อะแต่ว่าฉันเน้นจำไว้ว่าโจทย์ของเราวันนี้คือสีเทาและอะไรเป็นเหล็ก อะไรต้องเป็นแบบเหล็กโครเมียม อยู่ดีก็อยากกินลูกชิ้นปลาระเบิดก็เดินออกมาซื้อเลย ฉันอยากกินมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเธอ
เนาะ
ใช่เธอจะเอาแบบนี้ด้วยไหมล่ะ
ไม่เอา
จากสองอย่างแล้วเราก็ได้ บุ้งโหร้อนมากอะ
โอ้เราฝ่ามา
ฝ่าอะไรรถเราอยู่ตรงนี้เราไม่ต้องฝ่าหมาไปหรอก
ตัว
กลัวไหมคนชีพอย่างเราน้องชิ้นปลาระเบิดสมไส้กรอกเท่านั้น เดี๋ยวก่อนกินเราต้องล้างมือกันหน่อย อาหารคนไฮโซ มาที่ใหม่แล้วค่ะเรามาที่จู เมื่อกี้เติมพลังด้วยลูกชิ้นไปแล้วอิ่มเย็นนี้เลิกกินข้าว
เหรอ
ไป เฮ้ยเธอจะมาหลับตรงนี้ไม่ได้
ตำปรือแล้วอ่ะ
มันสบายไหม
สบายบ้าง เป็นไงบ้าง
ดีนะอันนี้คืออยู่ในเฟรมแล้วฉันเหมาะกับตัวนี้ไหม
ชุดมันยังไม่เหมาะ
แต่ตัวนี้โอเค16,000คุยกันได้
แต่ตอนนี้ระดานั่งไอตัวเดียวอยู่
ตัวนี้10,000นะไปดูตัวอื่นดีกว่า
อันนี้ดีอันนี้ดี
ไม่มีตังค์
<laughs> อันนี้ใหญ่เกินไปหรือเปล่าอ่ะ
เหมาะปะ
ก็เหมาะนะ
เฮ้ยอันนี้ดีมากอันนี้ดีมากอันนี้เอาซื้อเลยไหม
ได้
ไหนนี่ไงเฮ้ยกล่องไม่ใหญ่ด้วย
ได้แล้วนะครับวันนี้
นะ
เฮ้ย
<laughs> ป๊าป๊า มองกล้องหน่อยสิมองกล้องหน่อย
ขั้นต่อมานะคะมาดูสวิตนะคะปรากฏว่าชอบสิ่งนี้นะคะที่แพงที่ผายเลยอันถูกๆก็ไม่ชอบ65 บาทก็ไม่รู้ทำไม ถ้านั่งเธอไม่ได้เลย ใส่รองเท้าแตะอีกไม่ได้เลยไม่น่าให้กินลูกชิ้นปลาเลยอิ่มแล้วง่วงอ่ะไปลุก อุ้ยอันนี้เท่ว่ะ
เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้โซฟาเป็นไงเมื่อกี้โซฟาตรงนู้นโซฟาไฟฟ้า
ดีกว่าบ้านเราอีก
แล้วบ้านเราใช้อะไรเลซี่บอย เป็นแสนแต่อันเมื่อกี้15,000สบายกว่าต้องเยอะ ถามจริงว่าเราซื้ออันเป็นแสนทำไม
ไม่รู้
งงไหม ให้พูดอีกทีว่าระหว่างที่บ้านกับที่นี่
ที่นี่ดีกว่า
แม่เธอนั่งร้องไห้แล้ว
ทำไมอะ
หมดไปต้อง2-3 แสนโซฟาหมื่นกว่าบาทสบายกว่าตั้งเยอะ โถจังไปเดี๋ยวไปดูอื่นกันต่อ ไปแล้วหนึ่ง
พี่ต้ามานอนด้วยกันไหม
ไม่ ไปก็ยังมานอนที่โชว์รูมมันจะบ้าเหรอ
อยู่ท้องร่องทำไงอ่ะ
ไหนอะไหนอะ
ไปช่วยก่อนเร็ว
เอาหนูอุ้มเป็ดไม่เป็นน่ะ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันกันท่านผู้ชมทางนู้น ได้เหรอ เฮ้ยจะไปไหน ไม่ใช่มันออกไปทางถนนนะ
เอาไงอ่ะ
คำถามคือแล้วเราเอามาแล้วจะไปปล่อยไหน
ไม่รู้
หรือว่ามันอยู่นี่อยู่แล้ว ถามจริงอย่าลงไปตรงถนนอย่าข้ามถนน คือถ้าออกไปอ่ะมันจะตกใจเข้าใจว่าแล้วดา
แต่กลัว เราพาไปส่งแพทย์เถอะ
พอยคือเราบ้านมันอยู่ไหนเรายังไม่รู้เลยตอนนี้หลังจากได้ทำความดีแล้วนะคะด้วยการช่วยเป็ดแต่ตอนนี้รถเราเปิดทิ้งไว้ไม่เหลืออะไรแล้วโดนชนยกไปแล้วกลับมานี่กุญแจไปแล้วนะ เป็นไงบ้างคะจัดการกับเป็ดเมื่อกี้
อยากเลี้ยง
เลี้ยงตัวเองให้รอดก่อนจ้าอย่าเพิ่งมาเลี้ยงเป็ดเลยจ้ากลับมาออฟฟิศแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็พาหลานมาร้องเพลง ค่ะ เฮ้
ก็คือล้านร้องก็คือร้อง
ร้องเลย
ถ้าถามชาวประมง
ใจเย็น
ก็คงไม่เข้าใจ คือร้อง
แล้วมีไมค์ทำไมงง
ร้องก็คือร้อง
ก็คงไม่เข้าใจ ให้มันเต็มเสียงนี่ เราอยู่ไหนแล้วจ๊ะน่ะพออยู่ในคลิปไม่พูด
อยู่อีเกีย
อีเกียบางนา
บางนา
วันนี้เราจะซื้อโต๊ะไหกะละมังหม้อชาม คุณคิดเห็นอย่างไรกับอีเกียบางนา
ก็
อ่ะไม่พูด
จะปวดฉี่อะตอนนี้
อ้าวปวดฉี่ไปฉี่ ก็คืออีเกียคนประมาณ5 ล้านกว่าคนเหรอดาคนเยอะปะ
เยอะ
เรามาอีเกียเรามาเหิน
อ๋อเหรอ
ทำไมอันนี้
ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้น
สรุปวันนี้ทุกคนได้ของหมดเลยยกเว้นหนูระดามาทำไม เอามาทำไม
อะไรแม่ใส่มา
อ่ะชิปชี้ให้มันจบๆ 8,000 โอ้โห 8,900นะแต่นิ่มนะแต่นิ่มชัวร์หลักชูไหมโอ้ยสีนู้นสวยกว่าอันนู้นพอได้นู้นพอได้
ล่าไปลากเข้า
ป๊าป๊า
ทำไมไปโซนเด็กแล้วทำไม
ไปโซนเด็กจะซื้อตุ๊กตาให้เรียบเลย
<laughs> ใครจ่ายไม่ทราบ
ให้เธอ
ฉันไม่จ่ายจ้า
เธอต้องจ่าย
ฉันไม่จ่ายจ้า
เธอจ่ายแล้ว
ฉันไม่จ่ายจ้า
เอา
เธอทำอะไรอะ
กินไอติมจ้า
กินอะไรเหรอจ๊ะกินอะไรอะบัตเตอร์สกอตเหรอกินอะไรอะ
เอากินว่า
เมื่อกี้ก็กินชานมไข่มุกไปแล้วไม่ใช่เหรอ กินไอติมอีกเหรอนี่ฉันมีแซลมอนแล้วก็ไส้กรอกแต่ฉันก็จะสั่งไก่ทอดชงมันกินปะที่มันมีหัวหอมอะจำได้ปะ
กินก็ได้
ไหนขอดูหน่อยจ้าอธิบายหน่อยจ้าคืออะไรจ้าไอติมบนรถจ้าไปคืออะไรจ้า
เป็นไอศครีมรส cotton candy นะคะ
ไอศครีมรส cotton candy
แล้วก็ใส่ช็อกโกแลต
อันนี้เลือกเองใช่ไหม
ใช่แล้วก็กระเมียน
วันนี้ของหวานเต็มโอ้ล้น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 
โอ้อันนี้ของป๊าป๊า
ไม่แม่
ของป๊าป๊า
คุณคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้คะ
ไม่รู้อ่ะ
และนี่คือรายการเรียลิตี้ชีวิตที่คุณระดาจะไปถึงรถได้ทันไหมในการกินไอติมคุณคิดเห็นเรื่องนี้ว่าไงครับ
ละลายหมดแน่
ไม่ละลายหมดคุณคิดว่าคุณจะไวภายใน10 วินาทีหรือไม่เธอใจเย็นๆเชื้อโรคมันเยอะ ตอนนี้
ใกล้ละลายแล้วแหละ
กล้องกำลังตามติดชีวิตคุณอยู่นะฮะคุณคิดว่าคุณจะโฮดิ้งไอติมนี้ได้นานแค่ไหนครับ
ไม่รู้อ่ะ
ทำให้ดีทำให้ไวถ้าทำได้ ทำฉันเร็วไปอัตราการวิ่งอยู่ที่10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เธอรู้ว่าตอนนี้เธอเหมือนอะไร
ไม่รู้
เหมือนแบบคนตายแล้วปากม่วงไปหมด มื้อเย็นเป็นอะไรวันนี้
ไม่รู้อะ
ไม่กิน
กิน
ไก่ทอดชงมันโรยหอมทำเอง
ผิดที่ทำเองเนี่ย
<laughs> อ้าวซื้อมันแพงทำเองก็ได้
เหรอ จ้าทำเองนะ
ซอยหอมบางๆแช่น้ำเย็นนะแล้วก็เอาโยเกิร์ตผสมมายองเนส
คิดว่าฉันมีเหรอทั้งหมดที่เธอพูดมา
ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันเดาว่ามี โซฟาที่ไหนถูกใจสุดเราวันนี้ที่ไปดูมา
อีเกีย
สาบานเพราะอีเกียเธอดูประมาณ5 วิแต่ที่บุญถาวรเราดูกันนานมากแต่เธอดันมาถูกใจที่
อีเกีย
เราไปลองเก้าอี้ไฟฟ้าที่บุญถาวรแต่สุดท้ายเราก็ถูกใจที่
มันถาวร
อ้าวแล้ว La-Z-Boy ที่บ้านเหรอ
ไม่ชอบ
เดี๋ยวเอางี้ฉันซื้อเก้าอี้อันนั้นที่บุญถาวรแล้วไปแลกกับ La-Z-Boy ของเธอ
ได้
ได้ยินกันแล้วนะคะถือว่าเป็นวิดีโอหลักฐาน ว่าฉันเอาไปแลกนะได้หรือไม่ได้
ได้เลย เธอต้องลงครบ2ชุดนะ
ได้ฉันซื้อให้ทั้งท่านอะทั้งชุดนั้นที่เรานั่งกันทั้งคู่
ได้ได้ได้
เอาไปแลกนะ
ได้ฉันจะให้เลซี่บอยทั้งแต่กัน
ทั้งชุดเลยนะ โอเคพูดแล้วหลักฐานยืนยัน อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
ใช่แต่ว่าฉันอะ
คือเธอชอบเห็นอะไรแปลกๆถูกไหมขี้ตาหรือเปล่าอะไรที่หางตา
ไม่ใช่ฉันแค่ขี้ตาหมดแล้วแต่
อันนี้คือเล่าประสบการณ์ผีอะเล่า
มันไม่ใช่ผีหรอกมันเป็นความที่แบบเรากลัวผีเลยนะ
แล้วมันคืออะไร อ๋อเราก็เลยแบบจินตนาการ
ใช่ใช่ใช่
แต่เธอเป็นแฟนคลับหมอบีนี่
อ๋อฉันแค่ชอบฟังเขาเล่า
เรื่องไหนที่เธอชอบที่สุด
ยายเปลี่ยนไป
ยายเปี้ยนไป มันน่ากลัวเหรอ เคยฝันแปลกๆไหม
ไม่
ไม่เคยเลยเหรอ
เอาเคย
ฝันว่า
ฝันว่าป้านีมาเข้าฝันก็จบ
เคยฝันว่ากินไก่ทอดไหม
เคยสิ
บ่อย
อร่อย
แล้วฝันไหนที่ชอบที่สุด
ฝัน เล่นเกมกับพี่แป้งซีบิง
อ่ะฝากอะไรถึงพี่แป้งซีบิงอ่ะเพราะว่าเขาต้องดูแล้วแหละอ่ะโอ้ทำมาเขินนี่ฉัน Baroctar นั่งอยู่ตรงนี้
ไม่เอาไม่เอา
อ้าวไม่เอาอีกอ่ะฝากอะไรถึงพี่แป้งซีบิงอ่ะ
หนูอยากให้พี่แป้ง cast เกมกันทีมอีกค่ะ
เกมเดียวเหรอ แป้ง cast เป็น100เกมชอบอยู่เกมเดียว
แคสทุกวัน
คุณติดตามพี่แป้งมานานแค่ไหนคุณบอกเขาหน่อยเดี๋ยวผมจะ add ไปหาเขาให้
เกือบปีหนึ่งแล้ว
ดูพี่แป้งมาปีหนึ่งแล้วดู Baroctar ไหม
ไม่เคยอ่ะ
พี่แป้งยืนตรงนี้คุณ Baroctar ยืนตรงนี้หมากำลังจะกัดทั้งคู่ช่วยใคร
ตัว
เรียกเสียเข้าสู่จริงๆไก่วันนี้ฉันสั่งไก่มาเธอไม่ได้กินนะฉันไม่ให้เธอกินเธอไม่รักฉันฉันไม่ให้เธอกินละ
ทำไมอ่ะ
Vlog One Day ของเรานั้น เธอทำอะไรอ่ะ ปิดคลิปหน่อย ปิดคลิป One Day with ระดาหน่อยวันนี้สรุปเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็เหนื่อย
เหนื่อย
เล่นเกมก่อน
<laughs> เอาเดี๋ยวดิมาไอ้นี่ก่อนพูดปิดคลิปให้มันจบทีเดียว
บ๊ายบาย ไม่มาปิดคลิปยังไงอะ
ก็บอกว่า <coughs> สรุปหน่อยว่าวันนี้กิจกรรมของเรามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ก็
วันนี้เธออดทนเก่งนะ เธอทำมาได้จนจบซีซั่นนะ
กิจกรรมเนี่ยก็เหนื่อย
ก็เหนื่อย แต่ปกติเรากิจกรรมไม่ outdoor ขนาดนี้
ก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้แหละส่วนใหญ่ดาจะเรียนก่อน แล้วก็ถึงจะมาเจอกัน
ใช่
ฝากอะไรถึงท่านผู้ชม เดี๋ยวเขาดูคลิปนี้เผื่อสปอนเซอร์จะเข้า เป็นรถเบนซ์รถเก๋ง
ฝากอะไร
BM มอเตอร์ไซค์ <laughs> หรือว่าจะเป็นโรงพยาบาลพญาไทที่เราอาจจะป่วยกระสับกระส่ายไตพิการอาหารไม่ย่อยนะลิ้นกร่อย รับรู้รส
ไม่รู้อ่ะ
ฝากถึงคนดูสุดท้ายแล้ว
ก็ ขอให้ดูแลสุขภาพช่วงนี้นะคะ
จ้ะ
อย่าซ่าเลยพี่ตา
อ้าวขอโทษแล้วเจอกันใหม่ถ้ามีการเรียกร้องมาอีก
เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
ที่ไหนเขาเล่นเกมกัน
ฉันเองแหละ
โอ้ระดาซาลอนเปิดทำการแล้วจ้า ไม่น่าเชื่อว่าฉันจะต้องมาสระผมจริงๆ ไม่ทราบว่าค่าสระผมเท่าไหร่คะ
ไม่มีค่าสังคม
ฉันต้องคุมไว้ไหม หรือไม่ต้อง
ไม่ต้องคุณคุมก็ได้นะ
กลัวมากๆเลย ความรอดในเรื่องนี้กี่เปอร์เซ็นต์ เข้าตาแล้วเนี่ย เริ่มแล้วหนึ่ง ผลิตภัณฑ์ของที่คุณใช้นี่เป็นผลิตภัณฑ์อะไรคะเนี่ย จากซาลอนชั้นนำหรือเปล่า
ไม่
กดไม่ออกเหรอ หมุนดิ หมุนอย่างเงี้ย มันล็อกอยู่หรือเปล่า เฮ้ย คุณมีพรสวรรค์นะสภาพผมคุณป้าเป็นไงบ้างคะ
ทำสิ่งเยอะๆใช่ไหม
ใช่ แต่ตอนนี้ผมดำขึ้นประมาณ8 เมตรแล้วค่ะ
โอ้เละ <laughs> เละทั้งคู่
<laughs> เฮ้ย ผมเริ่มมีฟองแล้ว แสดงว่าขจัดความมันไปได้เยอะแล้ว สมมติถ้าเราสระผมในครั้งแรกอะแล้วมันไม่มีฟองอะแสดงว่าหัวเรามันมากหรือว่าอันนี้
ใช่เธอ
ก็ฉันทิ้งไว้แบบ2 วัน 3 วันแหละ
โห
สกปรกจัง นวดดีเลยนะคะเนี่ย นวดดี
<laughs> ไม่จริง
แบบ หอกเลี้ยวเลยนะคะนี่ เอาแบบล้างสะอาดนะ
วันนี้เลยนะ
อ๋อ โอเค เออฉลาดเหมือนกันนะ เอียงหัวให้อะ เอ๊ะที่นี่สระผมแล้วก็ รับบริการซักเสื้อด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เปียกไปยันเสื้อหมดแล้วค่ะ อันนี้นี่ถูกฝึกหัดมาจากร้านยอชินเลยป่ะคะ
ป๊าป๊าค่ะ
บอกว่าสระแรงขนาดนี้เลยเหรอคะ
1,000 บาทด้วยค่ะ
อันนี้คือล้างหมดแล้ว อุ้ยผมนุ่มเลยนะคะเนี่ย รู้สึกได้ถึงความแบบสบายหัวเลยอะค่ะ
โอเค
<laughs> นั่นคือวิธีการทดสอบเหรอ เดี๋ยวนะฉันจะ
ถ้าถูๆแล้วไม่มีรังแค
ก็โอเค อ่ะขอยืมผ้าก่อน ขอบคุณนะคะ คุณระดาซาลอน ไปนอนได้แล้วค่ะ
เป่าเองนะคะ
ค่ะ